สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้จะพามาชมอุปกรณ์ภายใน ปั๊มติ๊กเวฟ110 i ตัวแรกนะครับ เราจะพามาดูกันว่าภายในมันมีอะไรมั่ง เราจะใช้วิธีการ ผ่านะครับ ใช้เลื่อยผ่า เพราะมันเราไม่สามารถถอดออกได้ครับชุดนี้ มีวิธีเดียวคือใช้เลื่อยผ่าออก เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะครับ วิธีการก็มีว่าให้เราเอาปั๊มติ๊กมาหนีบกับปากกานะครับ ลักษณะนี้นะครับ เราใช้ใบเลื่อยผ่าไปที่ จุดใกล้ๆหัวคอมครับจุดนี้นะครับ ไปข้างล่างไม่ได้นะครับถ้าผ่าข้างล่างเราจะไม่สามารถเปลี่ยน ฐานหรือว่าแก้ไขอะไรได้ ช่วงล่างเราไปยุ่งให้ผ่าจุดนี้ครับ ช่วงนี้นะครับ ผ่าช่วงนี้เราจะสามารถเห็นหัวคอม แล้วก็จะสามารถ ยืดพวกสปริงอยู่ภายในได้นะครับ เดี๋ยวเราชมไปเรื่อยนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับ การผ่าเราต้องผ่าใกล้ๆหัวคอมนะครับ ห้ามผ่าจุดนี้เด็ดขาด ครับหลังจากที่เราผ่า มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูว่าภายในมันมีอะไรมั่งนะครับ เราก็สามารถดึงออกมา ได้เลยนะครับ เนี่ย ภายในก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อน มันจะมีฐานคล้ายๆมอเตอร์สตาร์ท อยู่2ตัว แล้วก็สายไฟเข้าสายไฟออกแค่นี้เอง ส่วนตัวนี้ก็ เขาเรียกหัวคอมนะครับอันนี้สึกหรอมากนะครับ เหตุผลที่มันซ่อมไม่ได้เพราะเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่มีอะไรครับตัวนี้ ต้องซื้อยกชุด ส่วนชิ้นในนี้ก็สามารถดึงออกมาได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ใช้คีมดึงมาเลยครับ จะเป็นทุ่น ทุ่นกลมๆ ส่วนในนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นแม่เหล็ก ขั้วเหนือขั้วใต้ธรรมดาทั่วไป ครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนการผ่ามอเตอร์ปั๊มติ๊ก Honda Wave 110i ครับ ใครที่ไม่เคยเห็นก็ดูไว้นะครับ ส่วนคนที่เห็นแล้วก็ดูอีกก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ